ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เธอนั้นอ้างว้าง อยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ คุยได้แต่อย่านาน อย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้วันสนิทได้แต่อย่ามาก เดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นั้น คือรักที่ฉันเธออย่าปันให้ใคร ในวันที่เราต้องไกลห่าง ใจอาจหวั่นไหวและเคว้งคว้าง แต่ขอให้รักมันคง
เต่าขายพวงมาลัยหมดแล้วครับ แล้วก็ รอบเย็น มาลงไฟแดงกับเรานะครับ เขามีความชำนาญนะ เพราะว่าเขาขายพวงมาลัยมา หลายปีแล้วครับ เรารู้วิธีการขายเขาจะขายได้มาก ใช้เวลาไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ติดใจมาทำกับเราเกือบทุกวันแล้วฮะ เมื่อวานจัดไปสามสิบชุด เดี๋ยววันนี้ดูจะรายงานผลนะว่าได้กี่ชุดครับ รอบแรกได้กี่ชุดแล้วครับ
สิบสามใช่ป่าวะใช่
สิบสามชุดแล้วครับ รอบแรกแยกบางสีทองครับพี่โจ้ครับ วันนี้รถติดเยอะขายได้ไวครับ